สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมแชมป์300 นะฮะวันนี้เรามากับ One Day with McLaren MP4 12C คันนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปใช้ชีวิตจริงกับเจ้ารถ McLaren MP4 12C คันนี้และพูดถึงรายละเอียดของตัวรถทั้งหมดในการขับขี่ในการใช้รถในแต่ละวันและไปแต่ละสถานที่ครับตามสไตล์ 300 Garagelife Showroom ดีบอกดีไม่ดีบอกไม่ดีครับตามสไตล์ของเราอยู่แล้วนะฮะพูดหมดไม่มีกักครับสำหรับเจ้ารถคันนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปในหลาย ๆ ที่ไม่ว่าจะเป็นการทำงานไม่ว่าจะวิ่งไปซื้อรถเก็บเอกสารเข้าแบงค์ไปไฟแนนซ์ไปทำเอกสารต่างๆเยอะแยะไปหมดเดี๋ยวเราจะไปเก็บภาพบรรยากาศด้วยว่าเราขับ McLaren เนี่ยไปงานวันเกิดของน้องกันพักพวกกันด้วยและจะเก็บภาพสนุกสนานในงานนะฮะภายในงานเลยมีเหล่ายูทูบเบอร์มาเพียบเลยและเดี๋ยวเราจะสรุปทั้งหมดทั้งมวลเลยที่เราใช้รถว่ารถ McLaren คันนี้ดีหรือไม่ใช้ชีวิตประจำวันได้หรือไม่น่าซื้อน่าจับจองน่าเป็นเจ้าของหรือไม่ครับอย่าให้เสียเวลาครับไปเลยดีกว่าครับ ก็ เรามาที่แรกครับโดยเราขับเจ้ารถเนี่ย McLaren มานะครับก็ เดินทางมาจากเมื่อกี้ที่เราเริ่มเปิดคลิปมาแล้วก็มาที่แรกก็เป็นบริษัท ไฟแนนซ์สถาบันการเงินราชธานีลิสซิ่งนะครับมาเอาเลขตัวถังมาให้กับทาง ราชธานีลิสซิ่งครับเพื่อจะตั้งเช็ค เบิกเช็คไฟแนนซ์นะครับก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปจอด กันซึ่งวันนี้เราจะลองใช้ McLaren อย่างที่บอกตั้งแต่แรกนะครับว่าเราจะใช้ทั้งวันวันนี้เราไปหลายที่มากเดี๋ยวเราไปราชธานีเสร็จ เราเอาเอกสารให้เสร็จเราตั้งเช็ค พอตั้งเช็คเสร็จเราก็ต้องไปแบงค์นะไปแบงค์เอาเช็คเข้าพอเอาเช็คเข้าเสร็จปุ๊บเราก็ต้องรีบกลับมาเอาเอกสารไปให้เต็นท์รุ่นพี่ที่1กับที่2แล้วก็โอ้หลายที่เยอะจัดเลย นะครับก็เดี๋ยวอันนี้เราขอจอดที่พิเศษแล้วกัน เสียตังค์อ่ะก็มันใช้ได้จริงอ่ะเราใช้ได้ทุกวันจริงๆมันเป็นรถ McLaren ที่ ผมว่า มันไม่มีกลิ่นไอ McLaren นะ สำหรับ รุ่นแรกอ่ะเพราะว่ารุ่นแรกๆของ McLaren จะโหดๆทั้งนั้นเลยแต่คันนี้แบบมันมาในแบบกลิ่นไอที่แบบเอ้ยมันเป็นรถที่สามารถใช้ได้จริงทุกวัน โค้ชลอง search Google ให้หน่อยดิว่า TTB อยู่ไหน เพราะว่าเราร้อนเงินมากเลย <laughs> เราต้องรีบตั้งเช็ค เราต้องรีบไปกันนะครับได้เช็คมาเรียบร้อยแล้วไม่บอกจำนวนเงินนะเขิน นะฮะว่าเงินถึงแม้เงินมันจะไม่ได้เยอะมากผมก็ต้องรีบวิ่งมาเอาเช็คหมุนให้ทันนะฮะเปิดรับนายทุนนะฮะดอกเบี้ยต่ำมีไหมฮะแบงค์ไหนอยากจะเป็นสปอนเซอร์300 กาลาดนะครับมี OD อะไรให้ติดต่อมาได้เลยนะครับไปเราไปกันต่อเดี๋ยวเราให้โน้ตเปิด Google ให้แล้วกันว่าไปที่ไหนกันต่อเดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องแมคคาเรนกันเดี๋ยวขอไปหาแบงค์เข้าเช็คก่อนเพื่อจะตัดเช็คแล้วรีบเอาเงินไปจ่ายเจ้าหนี้ ต่อมีเจ้าหนี้รอจริงๆผมเป็นคนที่มีคนรอคอยผมเยอะมากไม่ใช่รอจะเจอกูนะรอจะเอาเงินจากกูด้วยแหละใช้หนี้นะฮะก็อ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ one day เนี่ยเราขับสบายๆเนี่ยเนินสูงๆแมคคาเรนทำไว้ได้ดีมากครับ จะเล่าเรื่องรถซะหน่อยแต่ตอนนี้ไม่มี สติในการเล่าเลยเพราะว่าเหลือเวลา15นาทีเราต้องรีบไปแบงค์ TTB ครับไปแบงค์ไทยธนาชาตินะครับเพื่อจะเอาเช็คไปเข้าไม่งั้นเดี๋ยวผมต้องรอเป็นพรุ่งนี้ไม่งั้นผมก็ต้องเข้าไปในห้างต้องเสียเวลาเพราะผมจะมีที่ต้องไปอีกหลายที่ครับแต่ในแมปบอกว่าประมาณ4นาทีแต่ไม่รู้จะทันไหมเพราะตอนนี้ มันเหลืออีกประมาณสักเกือบ10นาทีเอง เราจะรีบไปให้เร็วที่สุดนะครับ สายนี้ใช่ไหม ในชีวิตเราเร่งรีบนะครับ ฝั่งตรงข้ามใช่ป่ะนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้วฮะ ทัน ไปเราไปต่อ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 ชีวิตคือการเดินทางครับชีวิตเขาบอกว่าเป็นเจ้าของเต็นท์รถแม่งดีประเสริฐเลิศประเสริฐศรีกำไรดีเปิดคอร์สดีกว่ากูเปิดคอร์สสอนดีกว่ามาเปิดคอร์สสอนเป็นเจ้าของโชว์รูมมาไหมมีใครจ้างผมเรียนไหมหรือเห็นบอกว่าตอนนี้มีแบรนด์รถยนต์ ต้องการหาผู้บริหารให้เขียนเงินเดือนไปเลยอ่ะรถมือสองอ่ะชื่อแบรนด์อะไรอ่ะอะไรนะ2424อะไรสักอย่างเนี่ยมาจ้างกูมากูจะไม่อยากเป็นเจ้าของโชว์รูมเองละ วิ่งทุกอย่างเหนื่อยชิบหายกำไรเดี๋ยวนี้ก็น้อยใครว่ากำไรเยอะเถียงเลยใครทำรถมือสองบอกว่าโหกำไรเยอะมึงลองมาทำจริงๆ
ค่าเช่า ค่า warranty ค่าเก็บงาน ค่าจิปาถะ
เยอะแยะไปหมดนะครับก็แต่ก็เป็นอาชีพที่ดีนะหนึ่งคือทำแล้วมีความสุขแล้วก็มี income ที่พอสมควรแต่ไม่ถึงกับดีเหมือนสมัยก่อนแล้วเราต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ดีเหมือนสมัยก่อนแล้วนะฮะแต่ก็พยายามไม่รู้จะไปทำอะไรเหมือนกันมีใครมีอะไรดีๆให้ทำมั้ยล่ะนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปสถานีต่อไปแล้วกันแล้วเดี๋ยวขอพักเหนื่อยนิดนึงแป๊บนึงนะขอพักเหนื่อยนิดนึงนี่เหนื่อยจริงๆนะครับ พักเหนื่อยนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องรถ จุดกำเนิดของ McLaren ให้ฟังแล้วกันพร้อมกับการขับขี่รถ MP4 12C คันนี้เป็นอย่างไร เฮีย ไอ้เฮียเงินสดอยู่ในป๊อต ชิบหายแล้วเนี่ยรถติดด้วยขึ้นทางด่วนมีเงินสดไหมครับพี่โน้ต <laughs> มีไหมครับ
เดี๋ยวไปดูให้ครับ
ดูตรงไหนครับอยู่ตรงไหนครับ
กระโปรงหน้า
กระโปรงหน้า ชีวิต คุณเคยเป็นแบบนี้ไหมไอ้เหี้ยนี่เลียวสัตว์อ่ะไม่มีแบบไม่มีเตรียมนะอันนี้คือเลียวๆเลยไม่มีตังค์เมื่อกี้ไปแบงค์ด้วยนะ
โอ๊ยปวดหัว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 
ปวดหัวชิบหายเลยเอาไงดีวะแล้วเมื่อกี้ราชธานีตู้ ATM พึบ เป็นไงวันเดย์เราจริงๆ นะครับก็สนุกดีชีวิตก็เป็นอย่างนี้แหละครับ เห็นพี่เบียร์ใบหยกเขาทำ with one day with CEO ไง <laughs> อันนั้นก็ CEO อย่างเงี้ยนั่งไปแล้วก็เล่าเรื่องไง อันนี้ ก็คือ CEO แต่ CEO แบบลูกทุ่งอ่ะ
รากหญ้า
รากหญ้า CEO รากหญ้าครับ เดี๋ยวเราไปดูแล้วว่าเราจะหาเงินขึ้นทางด่วนยังไงบ้าง อันนี้ต้องขอบคุณทีม production ผมเลยนะครับหัวหน้า production ไอ้พก90พกพอกูเลย <laughs> ขับ McLaren MP4 12C 90 บาท นี่ได้ด่านแรกนะด่านต่อไปมึงต้องลงเลยนะ น่าจะไม่พอแล้วเว้ย เดี๋ยวเราเอาขึ้นไปก่อนแล้วกันเราก็แก้ไขเป็นสถานการณ์ไปทีละนิดทีละนิดแล้วกัน ผมจะเล่าเรื่อง McLaren ให้ฟังแล้วกันเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับก็ McLaren ชื่อแบรนด์นะฮะมาจากคนคนหนึ่งที่มีความชอบเรื่องมอเตอร์สปอร์ตและรถยนต์เป็นชีวิตจิตใจนะครับ เขาเนี่ยชื่อว่าบรูซแมคคาเรนครับซึ่งเกิดมาเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนที่สมประกอบเหมือนเด็กทั่วไปครับอันนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับบรูซแมคคาเรนมีความบกพร่องทางร่างกาย เขาบอกว่าหัวเข่าเขาเนี่ยเหมือนกับมีปัญหาทำให้ไม่มีเลือดไปหล่อเลี้ยง นะครับเสร็จแล้วเนี่ยทำให้ขาข้างซ้ายเขาเนี่ย มีความยาวหรือสั้นกว่า ขาข้างขวาเขานะครับทำให้ตัวร่างกายเขาผิดปกติแต่ความผิดปกติของเขาไม่สามารถทำอะไรเขาได้ในโลกของมอเตอร์สปอร์ตครับเขาเนี่ยมีความสัมพันธ์กับรถหรือแบรนด์ยี่ห้อ Ford แล้วก็ Shelby ซึ่งถ้าคุณใครเคยดูนะฮะจะมี Ford vs Ferrari ในหนังนะครับก็จะมีเรื่องราวว่าบรูซแมคคาเรนเนี่ยเป็นคนขับหรือเป็นมือขับให้กับ Ford GT นะครับก็เรื่องราวทั้งหมด เดินเรื่องมาเรื่อยๆนะฮะจนทำให้ บรูซแมคคาเรนก็เปิดบริษัทบรูซแมคคาเรน นะครับในการที่ทำทีมแข่งขึ้นมานะครับก็ทำ McLaren ออกมาเรื่อยๆเป็นรถแข่งมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆครับจนเขาทดลองรถบรูซแมคคาเรนเนี่ยทดลองรถตัวเองที่พัฒนาขึ้นมาเป็นรถแข่งนะ แล้วเกิดอุบัติเหตุตอนอายุ30กว่าเอง33 32 33นะครับโดยประมาณนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตคาที่เลยอ่ะเสียชีวิตเลยนะฮะด้วยความเร็วอ่ะ 200 เกือบ 300 อ่ะ ตัวเลขไม่ชัดเจนนะ ประมาณเกือบ 300 นะครับ ก็ทำให้เขาเสียชีวิตคาที่จนทำให้แบบวงการมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยช็อกวงการเลย เพราะว่าได้สูญเสียนักแข่งรถมือดีระดับโลกไปนะครับ หลังจากนั้นก็ทำให้บูธ mclaren หรือ mclaren เนี่ยก็เงียบหายไปนะครับทำให้แบบ ชื่อของบูธ mclaren เนี่ย จบลงณวันนั้น หลายๆคนคงยังไม่รู้นะครับว่าแบรนด์ mclaren เนี่ยมันเป็นแบรนด์ของผู้ดีอังกฤษนะ แต่บูธ mclaren ไม่ได้เกิดจากประเทศอังกฤษนะครับ เขาเองเนี่ยเป็นคนที่เกิดจากนิวซีแลนด์ ซึ่งโลโก้ของเขาเนี่ยเป็นนกกีวีสัญลักษณ์ของนิวซีแลนด์ครับ และโลโก้ที่เป็นนกกีวีเนี่ยสีส้ม อย่างที่ใครหลาย ๆ คนจะรู้ว่าสีส้ม mclaren เนี่ยเป็นสีเปิดตัวของรถหลาย ๆ รุ่น ซึ่งสีส้ม mclaren ก็จะมีสัญลักษณ์พิเศษที่เป็นสีส้ม mclaren คือแบบสีเฉพาะของมันอะอย่างคันนี้ที่เราขับอยู่ MP4 12C คันนี้เป็นสีส้ม mclaren original เดิมเลยที่แบบว่าเป็นสัญลักษณ์เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นสัญลักษณ์สำคัญของสีเลยอะเป็นสีแบบ สีเปิดตัวของ mclaren เลยคือ สีเนี้ยเฉพาะ mclaren ที่เป็นคนคิดค้นสีนี้ขึ้นมานะครับ แต่ตอนเนี้ยก่อนที่จะเล่าเรื่องต่อไปเนี่ยมันมีปัญหานิดนึงครับ ผมเหลืออยู่ 40 บาท มีสิ่งเดียวก็คือต้องจอดข้างหน้าเนี่ย แล้วผมต้องซื้อ Easy Pass ผมว่าจะซื้อ Easy Pass ไปใส่รถของผมอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจ่ายก่อน เพราะตอนเนี้ยเราจ่าย 40 บาท เราเหลือ 25 บาท เอ้ยเราจ่าย 25 บาทก็จะเหลือ 15 บาท นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปแล้วเราขอโอนตังค์ให้เขาแล้วเอาเงินสดมาดีกว่า มันจะอนาถาเกินไปแล้ว ขับ mclaren สั้นหล่อเลย มีเงินติดตัว 15 บาท ใครเป็นแบบผมบ้างครับ ใครเป็นแบบผมพิมพ์คอมเมนต์หน่อย ไม่ได้ครับ ผมอาจจะโชคร้าย นิดนึง จริงๆแล้วผมมาเคยลืมตังค์เหมือนกัน แล้ว เขาไม่ให้ เขาบอกเขาไม่สะดวก เราก็โอเค ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ซื้อ Easy Pass บัตรประชาชนผมไม่ได้เอามาวันนี้ ไม่ได้เอามาจริงๆ เพราะว่าเมื่อวานนี้ซื้อรถลูกค้าแล้วลืมไว้ที่เขา ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ผมบอกงั้นเดี๋ยว ผมซื้อของแล้วทอนคืนได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้สักอย่างเลย ผมคงโชคร้ายเองแหละที่ผมแม่งลืม <laughs> ตังค์ลืมทุกอย่างเลยก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว ค่อยว่ากันอีกทีนึงเขาก็บอกว่าลงข้างหน้าเดี๋ยวมีตู้ ATM โอเคครับพี่ไม่เป็นไรเราก็ไม่ได้คุยต่อ อันนี้ ก็ เป็นความผิดพลาดผมเองช่างมันเดี๋ยวเราค่อยว่ากันใหม่อีกทีนึงเพราะว่าเราต้องมีความเตรียมพร้อมเพราะว่าใครไม่ได้มันคือความเตรียมพร้อมของเราในเมื่อเราไม่เตรียมพร้อมมันก็เกิดอุบัติเหตุแบบนี้ได้ครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาเงินแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเรามาเล่าเรื่องกันต่อครับ เดี๋ยวเราไปทำธุระก่อนเมื่อกี้นัดเขาไว้บ่าย 2อะ ที่จะมาเอาเอกสารให้เขาตอนนี้ก็ 4:30มึงละอายไหม ละอายไหมมึงอะจ้าที่มึงอะละอายไหม <laughs> นะครับก็เดี๋ยวเราไปที่JC Auto Car เรามีดีล เอกสารกับเขาเดี๋ยวเรารีบไปก่อนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวมีไปที่เป็นรุ่นพี่อีกที่หนึ่งนะครับแล้วก็วันนี้จบภารกิจแล้วอาจจะไปบึงเจ็ตสกีหน่อย เราไปหนึ่งที่ เราไปเคลียร์ตังค์ให้กับ JC Auto Car ก่อนครับหลายคนถามว่ามาเคลียร์ทำไมวะเต็นท์รถเหมือนกันก็มีการตัดรถเทรดรถแลกกันบ้างนะครับไป เสร็จที่ที่2ที่ที่3แล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ใหม่ อีกที่หนึ่งครับเป็นรุ่นพี่นะครับไปเดี๋ยวเราไปหารุ่นพี่คนนี้ก็เป็นคนหนึ่งที่ สนับสนุนผมเสมอที่ทอยพรีเมียมยูสคาร์นะครับก็ในวงการรถจะรู้จักเขาดีนะครับเป็นรุ่นพี่ที่ ผมเคารพเลยอะเคารพคนหนึ่งเลยนะครับก็วันนี้มาใช้หนี้เขานะครับเราได้เงินสดแล้วเราก็ใช้หนี้เขาครับ ก็ ทุกวันนี้ที่ใครหลายๆคนโอ้ย300 กะลาดสบายแล้ว นะครับเจ้าหนี้ผมมีเต็มไปหมดเลยเห็นปะไปไหนก็มีแต่เจ้าหนี้นะครับมีใครอยากจะเป็นเจ้าหนี้300 กะลาดบอกได้นะครับ ไปที่ต่อไปครับ
Yeah. Gotta aim for the top like, hold up. Yeah, I can never doubt myself, I know better. All of you critics be acting like you know better. Blowing the smoke, but I know when the dust settles that I'm in my element, it's evident that there's levels to the game. All of those dark nights I got then, breaking my back to make it out, got me feeling like rain. I ain't never need your help, I know you wishing me well, a penny for your thoughts, but seeing no change. I snap for the sun like Diddy, the riches got a mad ass son, I'm like Billy. I ain't never switch up, whole team with me, putting on for my city like OAGZ. Set the pace as long as you finish, consumers find a way inside your business. Babble if they try to dabble in it, and they hate the fact that they may have to witness you trying to aim for the top like this, and you're in your element with a fire like this, and they hoping you fall and they praying you miss, but it's all in the risk. I got you with the switch, you know. I'm in the zone.
Never switch up, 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 never switch.
I'm in my element.
Switch up, never switch up, never switch up, never switch.
สรุปง่ายๆเลยนะฮะสำหรับเจ้า McLaren MP4 12C คันนี้ครับสำหรับใครหลายๆคนที่สงสัยแบบผมครับว่ารถคันนี้มันมีดีอะไรที่ใครหลายๆคนทั่วโลกเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะครอบครองและสะสมรถคันนี้รุ่นนี้นะฮะผมต้องบอกก่อนว่า MP4 12C นั้นรูปทรงมันอาจจะไม่ได้โฉบเฉี่ยวด้วยตัวหน้ามันอาจจะไม่ได้แบบล้ำสมัยยานอวกาศตามสไตล์ของ mclaren ครับแต่มันคือรุ่นแรกที่มี DNA เดียวกับ P1 และเป็น DNA รูปทรงใกล้ๆกับ F1 ซึ่งตอนนี้มันถึงกะเวลาแล้วครับหลายๆคนทั่วโลกที่เป็นนักสะสมเริ่มจะสะสมมันแล้วครับสรุปง่ายๆครับวันนี้เราจะพูดถึงตัวโดยรวมของรถคันนี้บอดี้ด้านนอกครับถ้าใครที่อยากจะซื้อรถที่เป็นวัยรุ่นอวกาศทันสมัยนะฮะแนะนำก็คงต้องเป็น 570 หรือ 650 หรือ 720S ครับตามกำลังของผู้ซื้อครับแต่ถ้าใครที่อยากจะเสพความคลาสสิกนะฮะแล้วก็เป็น First Generation ที่ McLaren Automotive ผลิตออกมาเพื่อขายให้กับทุกคนในทั่วโลกได้ขับกันรุ่นนี้จะเป็นรุ่นแรกครับแล้วก็มีความแรมากๆไปตามงานจะไม่ค่อยได้เห็น MP4 12C อย่างแน่นอนครับหรือซ้ำกันอย่างแน่นอนเพราะว่าในเมืองไทยมีค่อนข้างน้อยครับสำหรับใครที่ยังต้องการที่จะซื้อรถคันนี้นะฮะสนนราคาอยู่ที่14ล้าน9แสนบาทจัดไฟแนนซ์มา10ล้านครับอยู่ที่เครดิตของลูกค้าครับสำหรับใครที่อยากจะได้รถแบบนี้ไปครอบครองก็จัดเลยครับสนใจก็ติดต่อได้ตามช่องทางของ300 การาจครับแต่ถ้าใครชอบคลิปนี้อยากให้เรารีวิวแบบนี้นะฮะพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างเลยว่าคันต่อไปอยากให้เรารีวิวรถอะไรครับหรืออยากจะติชมเราได้ง่ายๆครับคอมเมนต์ก็ได้พวกเราทีมงาน300 Garagelife Showroom น้อมรับคำติชมทุกคำครับที่คุณพิมพ์มาครับสำหรับวันนี้ผมแชมป์300ไปก่อนนะฮะสวัสดีครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับถ้าอยากสนับสนุนพวกเรากด Subscribe ให้กับเราด้วยยังไม่กดก็กดให้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้แชมป์300ไปก่อนแล้วฮะบ๊ายบายครับ
Never switch up, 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 never switch
I'm in my element.